ตายแน่
ตะคริวกิน
ติดมันแล้ว
เกร็งไง
ถ้ามึงไม่ค้างนานมันก็
ถ้าตะคริวกินหมายความว่าถึกเกร็ง
ยืดตัว
จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดียว
แล้วกูอยากกดดันหนู
กำ <laughs> ไอ้มาเหมือนลิงเลย
1 2 3 4
ดูนั่งอ่ะนั่งเหมือนชะนีเลยนะ
พี่โอเป็นเกย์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  พี่โอ พี่โอเป็นเกย์สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ไอ้ใครมีกล้วยโยนให้หน่อย
ระวัง ลบตัวไม่ดี ทำไม ขอให้คนรอดก่อนได้หน่อยของไม่อะไรของอะไรไม่เกี่ยวอะไร
อย่ายืนตกนะ
ต้นใครอยู่ข้างหลังอ่ะกิ๊กมึงใช่ปะ เฮ้ยของไม่ตายไหมของผมไหม รองเท้ามันเขียนดีเจไว้ข้างล่าง ไอ้ของไม่ตายไหมของไม่
กลางรอบดังสนั่นเราใช้